วันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนปี 2564 วันนี้เป็นวันที่ 2 ของกิจกรรมในการเจริญสติ ที่สวนภาวนา ตำบลห้วยข้าวกำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยาในวันนี้ พี่น้องคณะศรัทธา เทศบาล ตำบลงิมก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมเหมือนเดิม นะครับ เพื่อให้รู้ว่าการเคลื่อนไหวใจรู้สึก ที่เราเคยรู้ที่เราเคย ทำกันมานะครับ ทั้งชีวิต บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าการเคลื่อนไหวใจรู้สึกนั้นเป็นอย่างไร แต่วันนี้ นะครับท่านพระอาจารย์ธนาคม ให้เราได้มา ร่วมทำกิจกรรมในการเจริญสติภาวนา ที่สวนภาวนาแห่งนี้ นะครับ ส่วนฝั่งทางนู้นก็ จะเป็นคณะศรัทธาที่มาด้วยกันนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนไป นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เราได้ ทำกิจกรรมด้วยการเจริญสติ สร้างบารมีให้กับตัวเอง ซึ่งปีนี้เป็นปีแรก ในปลายปีของ 2564 นี้นะครับ นับว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่บรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ได้มาร่วม สร้างบารมีให้กับตัวเองในวันนี้ เพราะฉะนั้นกระผมเอกบรรจง วงศ์ณรงค์นะครับ จะทำหน้าที่ เป็นผู้ถ่ายทำ คลิปตรงนี้เพื่อเผยแพร่ ในเรื่องของการปฏิบัติ เพื่อต้องการให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้รับรู้ ได้เข้าใจเรื่องการปฏิบัติธรรมแบบเคลื่อนไหวใจรู้สึก ตาม แบบรูปฉบับของ หลวงพ่อเทียน จิตตสุโภนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ เรา จะทำก็คือวันที่ 5 จนถึงวันที่ 12 เราก็จะร่วมการปฏิบัติตรงนี้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่าย 4 โมง เราจะไม่มีการพูดคุย นะครับ ในช่วงเวลา 4 ชั่วโมงตรงนี้ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรม ด้วยการเจริญสติแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นการนั่งสนทนาธรรมนะครับ ท่านอาจารย์ก็จะ มาพูดมาคุยกับพวกเราสักเล็กน้อย ต่อจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมต่อนั่นก็คือเรื่องของการปลูก ต้นไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ ไป เรื่อยแล้วก็ จะทำไปตลอดนะครับ ตามวันเวลาที่เรา ได้กำหนดไว้ สำหรับวันนี้นะครับกระผมเองบรรจง วงศ์ณรงค์ ต้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม คลิปดีมีประโยชน์ในวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ